กลุ่มสถาบัน Wall Street ธนาคารเอ่ยบริษัทที่เขาเรียกว่าเป็น Bitcoin Treasury Company เนี่ยเข้ามาซื้อแล้วผมคิดว่าการกว้านซื้อที่ดินเนี่ยน่าจะอยู่ในยุคประมาณภายใน ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยแล้วหลังจากนั้นราคาก็จะเหมือนที่ดินเลยอดทนหน่อยนึงเก็บออมให้ได้สิบปีเนี่ยคุณก็จะมีเหมือนที่ดินแถวทองหล่อสุขุมวิทก็แน่นอนว่าเวลาเปลี่ยนไปเนอะภาพคริปโตเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเนอะเรียกว่าเติบโตขึ้นค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะยิ่งรอบนี้เนี่ยผมคิดว่ารอบนี้นี่ผมให้ยุคธีมของรอบนี้ว่าเป็นยุคตื่นบิตคอยน์เลยเออเพราะว่าหลายๆคนรวมถึงบริษัทรวมถึงเงินทุนเนี่ยแห่เข้ามาซื้อหรือว่าเก็บออมบิตคอยน์กันค่อนข้างเยอะภาพรวมตอนนี้ก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้นจริงๆต้องบอกว่าสมัยปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยผมไปแนะนำใครให้เก็บบิตคอยน์เนี่ยอธิบายยากแล้วก็เพื่อนกันเลยนะซี้กันมาตั้งแต่สมัยประถมเนี่ยยังมองว่าที่ผมไปแนะนำอ่ะเป็นแชร์ลูกโซ่เลยแต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้มันเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วพี่ก็คือเติบโตตลาดเติบโตทางสหรัฐเองก็มีกฎหมายรองรับหลายๆประเทศเนาะแล้วก็รวมถึงมีในเรื่องของที่ยอมรับ บิตคอยน์ เป็นทุนสำรองเชิงกลยุทธ์อีกอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเป็นยุคใหม่ผมว่าเป็นยุค early ที่เปลี่ยนจากแบบ บิตคอยน์ กลายเป็นเหมือนอีก asset class หนึ่งที่เป็นที่ยอมรับช่วงเริ่มต้นเออแต่ถ้าพูดในมุมนักลงทุนส่วนตัวผมมองว่าถ้าเปรียบสมัยแรกๆอ่ะผมเปรียบเป็นที่ดินละกันจะได้เห็นภาพง่ายเพราะเราเราน่าจะเคยดูละครช่องเจ็ดกันเป็นละครช่องเจ็ดที่ชอบมีแบบนายทุนอ่ะเข้าไปแบบไล่ซื้อที่ดินชาวบ้านอ่ะแล้วผมมาคิดว่ายุคนี้เป็นยุคเปลี่ยนผ่านที่พวกระดับ Wall Street นายทุนต่างๆเนี่ยเข้ามากว้านซื้อบิตคอยน์จากรายย่อยใน cycle เนี้ยพฤติกรรมเนี้ยสังเกตชัดมากแล้วหลังจากที่เขากว้านซื้อเสร็จเนี่ยราคาที่ดินก็พุ่งปี๊ดเลยลักษณะของ บิตคอยน์ ตอนนี้คล้ายๆแบบนั้นก็คือกลุ่มสถาบัน Wall Street ธนาคารเอ่ยบริษัทที่เขาเรียกว่าเป็น Bitcoin Treasury Company เนี่ยที่เก็บเอา บิตคอยน์ เป็นคลังสำรองเนี่ยของบริษัทก็เข้ามาซื้ออย่างบริษัทดังๆอย่าง ไซจี้ Metaplanet พวกนี้เข้ามาซื้อแล้วผมคิดว่าการกว้านซื้อที่ดินเนี่ยน่าจะอยู่ในยุคประมาณภายใน ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยแล้วหลังจากนั้นราคาก็จะเหมือนที่ดินเลยเราจะเห็นการการเก็บเก็บของไปเรื่อยๆเก็บของไปเรื่อยเราจะเห็นการสภาพคล่องของ บิตคอยน์ ที่มันล่อยหลอลงไปเรื่อยๆในตลาดอดทนหน่อยนึงเก็บออมให้ได้สิบปีเนี้ยอย่าปล่อยที่ดินให้กับนายทุนนะคุณก็จะมีเหมือนที่ดินแถวทองหล่อสุขุมวิทในสิบปีนี้